สวัสดีครับวันนี้มีพี่นะครับมาคอมเมนต์นะครับว่าทำโต๊ะแบบร้านแบบคาเฟ่ร้านกาแฟให้ดูหน่อยครับก็มาเลยครับอันนี้ผมก็จะประกอบโครงสร้างของผมนะครับโครงสร้างของผมนะครับผมจะใช้เป็นเหล็กป้องอ้อยขนาดสี่หุนเต็มนะครับผมอันนี้ผมก็ทำการประกอบครับทำการเชื่อมแท็กเสร็จแล้วผมก็จะมาประกอบช่วงกลางกันต่อเลยนะครับผมอ่ะมาดูกันครับว่าผมจะประกอบช่วงกลางครับมันก็จะดูยากๆหน่อยครับเพราะว่าผมทำงานคนเดียวครับผมก็จะเชื่อมแท็กตัวล่างไว้ก่อนครับแล้วค่อยมาเชื่อมด้านบนแบบนี้เลยทำสไตล์แบบคนเดียวครับลุยเดียวสายเดียว <laughs> อ่านี้เราทำการอ่าเชื่อมเลยครับเชื่อมเดินเต็มนะครับอ่าต่อมาเดี๋ยวเราจะใส่แหวนครับแหวนรองครับเพื่อให้ชิ้นงานนะครับไม่ให้สัมผัสโดยตรงกับทางพื้นนะครับผมประมาณนี้เลยต่อมาครับผมก็จะเสริมด้านข้างครับเพื่อความแข็งแรงครับทั้งหมดสี่ชิ้นครับประมาณนี้เลยครับก็ทำคล้ายๆกันครับทำทำเหมือนกันสองฝั่งครับเพื่อจะที่จะไม่ให้ตรงกลางแอ่นด้วยนะครับผมช่วยเสริมครับช่วยเสริมอันนี้เราเชื่อมเต็มเลยครับผม เคาะขี้แสลกออกให้หมดเลยครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะทำอะไรต่อนะครับผมอ่าก่อนอื่นเราก็ต้องเชื่อมให้เต็มก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันครับว่าจะไปทำไงต่อนะครับผมประมาณนี้เลยงานชิ้นนี้ครับลูกค้านะครับอยากได้เหมือนกับบาร์ร้านเหล้าครับผมก็สไตล์ของผมเลยครับอ่าต่อมานะครับผมก็จะมาใส่ไม้ครับให้ลุงช่วยใส่ไม้ครับเพื่อปรับหน้าไม้ครับเป็นไม้เก่าครับพอเราปรับหน้าไม้อะไรเสร็จแล้วเราก็มาลองวางทาบดูครับลักษณะงานก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะทำสีอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับอันนี้โครงสร้างก็จะประมาณนี้ครับต่อมาครับเดี๋ยวเราจะประกอบเก้าอี้กันเลยนะครับผมอ่าเก้าอี้ก็จะต้องสูงๆหน่อยครับอันนี้เก้าอี้ก็จะสูงอยู่ประมาณหกสิบสองเซนครับผมรวมไม้นะครับรวมไม้สองเซนประมาณนี้เลย นี้เราก็ทำเป็นจิ๊กครับเห็นไหมครับผมทำเป็นจิ๊กเพื่อให้ชิ้นงานทำไวขึ้นครับอ่าขาโต๊ะก็ไอ้ขาเก้าอี้ก็จะป้านๆออกหน่อยนะครับด้านบนก็จะเล็กกว่าด้านล่างครับอ่าประมาณนี้นี้เราจะประกอบด้านข้างครับทำทั้งหมดสี่ตัวครับ นี่เราก็จะเชื่อมแท็กแบบนี้เลยแล้วก็ประกอบไปเรื่อยๆครับประกอบประกอบไปเรื่อยๆ <laughs> อ่า สังเกตดูนะครับอันนี้เราพอทำเสร็จแล้วเราก็มาลองวางชิ้นงานดูครับอ่าอันนี้เป็นชิ้นงานที่ทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปทำสีไม้พื้นครับแล้วก็ทำสีเหล็กครับทำสีเหล็กผมก็จะทำเป็นสีดำด้านนะแต่ต้องขอโทษนะครับที่ไม่ได้ถ่ายตอนทำสีเหล็กครับช่วงนั้นก็แบตมันหมดครับผมอ่าตอนนี้เรามาทำสีไม้กันต่อเลยนะครับผม สีไม้ครับผมก็จะทาให้ตามตามแนวไม้แบบนี้ครับพี่เขาก็จะทาแบบสไตล์แบบ วินเทจวินเทจครับสีไม้ก็จะตามสีเนื้อไม้เลยครับผมอ่าประมาณนี้เลย ด้านหน้าด้านหลังครับทาทั้งด้านหน้าด้านหลังครับ ทาให้สวยเลยครับผม <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปประกอบกับเอานำไปประกอบกับตัวเก้าอี้ของเราครับอ่าหลังจากที่เราทำสีเหล็กเสร็จแล้วเราก็ใส่ตีนครับใส่ตีนสี่นิ้วคูณนิ้วครับผมทั้งหมดสี่อันครับทำใส่ทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับผมประมาณนี้เลยต่อลงไปแบบนี้ครับ อ่าประมาณนี้เลย ชิ้นงานก็ค่อนข้างจะละเอียดหน่อยครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะมากครับแต่ละตัวนะครับผมแล้วก็จะมาเจาะรูครับเดี๋ยวเราเจาะรูแล้วยิงยิงสกรูยึดขึ้นไปครับผมอ่าลองวางหาตำแหน่งให้ดีแล้วก็ยิงสกรูขึ้นแบบนี้เลยทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับผม ลักษณะก็จะสวยเลยครับไม้ก็ทำตามน้ำเนื้อไม้ครับอ่าลักษณะงานแจ๋วเลยไหมครับผม อ่าเดี๋ยวเราพอเราทำเสร็จแล้ว อยากจะลองไปทาบให้ดูครับ อันนี้เป็นชิ้นงานที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะสวยสดงดงามไหมครับผมหลังจากที่เราได้นำมาใส่ทั้งชุดครับผม อ่าลูกค้าก็ถูกใจมากครับ นี่เป็นงานที่เสร็จแล้วครับ ถ้าชอบก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจ